สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟ้าเช่นเคยนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อกี้นะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ ฟ้าอยู่ที่คิงคองบิ๊กคาร์สมุทรสาครนะคะ ติดกับแมคโครสมุทรสาครนะคะ ถนนเอกชัยนะคะ
ร้านเราเปิดทำการทุกวันนะครับ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวรถ Toyota Altis กันนะครับ
คันนี้เป็นรถอะไรครับพี่
คันนี้นะครับเป็นรถ Toyota Altis เครื่อง 1,800 cc นะครับ
รุ่น 1.8e นะครับคันนี้
รุ่น 1.8e ครับ
ปีอะไรเอ่ย
ปี 2018 ครับ
แต่ ไงครับคันนี้เรามาดูออปชั่นกันดีกว่านะครับ
คันนี้นะครับข้างหน้านะครับผม กระจังโครเมียมสวยๆเลยครับ เงา แล้วก็ ลงมาข้างล่างครับ มีไฟตัดหมอกด้วยครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ที่มีไฟตัดหมอกเพิ่มขึ้นมาในออปชั่นนะครับผม
ครับ ไฟหน้าครับ
เรา ไฟหน้าเป็น
ไฟหน้าจะเป็นโคมแบบฮาโลเจนนะครับแล้วก็มีไฟ
ไฟ
LED Daylight นะครับตรงนี้นะ4ดวงนะครับ ไปดูด้านข้างกันต่อครับ
ด้านข้างครับ ลงมาที่ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กเป็นขอบ 16 นิ้วนะครับ เป็นล้ออัลลอยปัดเงาสวยงามนะครับผม
มากับยางมิชลิน
ยางมิชลิน
นะครับ
ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วยนะครับ เพื่อความมองได้สวยงาม มาที่มือจับนี่ครับ เป็นโครเมียมสวยครับ ตัดขอบเส้นโครเมียมสวยงามมาก
ไปดูด้านท้ายนะครับ
ด้านท้ายนี่ครับไฟเบรกใหญ่ๆสวยงาม มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์เวลาถอยครับ 2 จุด
นะฮะ
ใหญ่มากครับ ด้านใน แล้วก็จะมียางอะไหล่แถมมา กับแม่แรงยกแล้วก็เครื่องมือนะครับผมมีไม้พร้อม
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะครับ นี่เลยนะฮะตัวกุญแจนะครับเป็นลักษณะรีโมทแบบนี้เลยนะครับ ดูด้านในกันนะครับ
ค่ะส่วนของภายในนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ปุ่มเปิดไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ นี่เลยนะคะ
ควบคุมประตูนะครับเป็นไฟฟ้านะครับ
ใช่ค่ะ เป็นไฟฟ้าทั้งหมด
ปรับกระจกข้างนะครับ
จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ตัวนี้
นะในส่วนของพวงมาลัยครับ
ใช่ค่ะพวงมาลัยนะคะ จะมีปุ่มกดนะคะ เพิ่มเสียงนะคะ ลดเสียงนะคะ อันนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตามเลย ค่ะ ส่วนตัวไมล์นะคะ ตัวนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ 48,743 กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ
ถือว่าเป็นไงครับ น้อยมากนะ
ถือว่าเป็นรถที่แบบว่าไมล์น้อยมากเลยนะคะ ลูกค้า
นะครับคันนี้ปี 18เนาะไม่
ใช่ค่ะ
40,000 เท่านั้นนะครับ
ใช
น้อ่ยมากๆนะครับ
ไมล์น้อยมากค่ะ ส่วนด้านในนะคะ
นะฮะ
ก็จะเป็นจอนะคะ จอของอันนี้เลยก็จะเป็น จอกว้างใช่ค่ะ
วิทยุเครื่องเล่น
เป็นวิทยุเครื่องเล่นก็กดอย่างนี้ชึบ ปกติทั่วไปนะคะ ส่วนอันนี้แอร์ก็จะเป็นแบบว่าหมุนเหมือนเดิมนะคะ ปรับ ระดับได้นะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วน เกียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ จะมีเป็นแบบนี้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ มีช่องวางแก้วมี
โหมดสปอร์ตนะครับ
ใช่มีโหมดสปอร์ตนะคะ แล้วก็จะมีตัวอันนี้
แล้วก็ที่พักแขนนะครับ
ที่พักแขนก็จะมีที่รอง เหมือนเดิมนะคะ สองช่องอย่างนี้
นะครับมี2ตอนนะเก็บของ
ใช่ค่ะ ตอน
ลึกแล้วก็วางด้านบนเศษเหรียญ
ใช่ เศษเหรียญก็ได้แบงก์ก็ได้
น้ำบัตรต่างๆนานานะครับ
ใช่ค่ะ
ตามความสะดวก แล้วก็เอกสารนะครับ
ตัวนี้นะคะ คู่มือนะคะ ก็จะมี ครบทุกอย่างเลยนะคะ นี่นะคะ คู่มือรถนะ ชึบ นี่นะคะก็จะเป็นสมุดคู่มือการใช้รถ คู่มือนี่ก็จะมีหมดเลยนะคะ
บุ๊กวารันตีนะครับ
ใช่ ค่ะ หมดทุกอย่าง
ก็เอกสารอื่นๆนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไงฮะ บอกเลยว่าสวยๆนะครับคันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ใช้สอยด้านหลังกันต่อนะครับ
มาก นี้
ครับในส่วนของด้านหลังนะครับเบาะก็เป็นเบาะ
เบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ
ลักษณะสวยๆนะครับ อันนี้คือ รถเราซื้อมายังไม่ทำความสะอาดนะครับ
ใช่ค่ะรถเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ลูกค้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็มาไลฟ์ให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ว่าสภาพรถของเราเนี่ยใหม่มากนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะคันนี้ล้างแล้วก็ขายได้เลยค่ะ ลูกค้า
นะฮะแล้วก็นี่เลยนะครับ
นี่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็น
ที่ชาร์จแบต
นะมีทั้งหมด2 ช่อง
2 ใช่ค่ะมีทั้งหมด2ช่องไว้ชาร์จแบตไว้อะไรอะไร
ก็สะดวกดีนะครับสำหรับ Altis นะ
ใช่ นั่งสบายพื้นที่กว้างค่ะลูกค้า
ครับ
เหมาะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัว รถข้าราชการหรือว่ารถ ไปทัวร์ไปเที่ยวอย่างเงี้ยอยากได้รถกว้างๆนั่งสบายนะคะ แนะนำ Altis คันนี้เลยค่ะลูกค้า
นะฮะเป็นเซลล์นะครับรถบริษัทใช้งานนะครับ
ใช่ ใช่
รองรับลูกค้านะฮะสะดวกสบายนะครับ ใหญ่ๆ นั่งสบายๆนะครับ ถัดไปเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ ห้องเครื่อง
ต้องบอกก่อนนะครับว่าห้องเครื่องรถเพิ่งเข้ามาจริงๆครับ
นี่
ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยครับ
นี่นะฮะเราให้ดูฝุ่นกันเลยนะครับ
สดๆเลยครับคันนี้
อันนี้เครื่องกี่ซีซีครับ
1,800 ซีซีครับ
นะฮะ1,800 ซีซีนะครับกี่แรงม้าเอ่ย
แรงม้าอยู่ที่111แรงม้านะครับผม
141แรงม้าถือว่า
น้ำหนักโดยรวมของรถ 1,300นะครับผม
ครับแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเท่าไหร่
น้ำหนักโดยรวม
ค่ะ
เอ่ย
อัตรากินน้ำมันนะคะ ก็จะอยู่ที่ 20.92 กิโลนะคะ
นะครับ บอกเลยว่าใหญ่ๆกว้างๆนั่งสบายปีใหม่ๆนะครับแล้วก็ไม่กินน้ำมันด้วยนะสำหรับ
กิโล ใช่ อันติ
Toyota Altis คันนี้นะครับนี่ให้ดูไฟกันนิดนึงนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะฮะ
ปิดลงเลย
นะครับใครที่สนใจนะครับกับรถ เก๋งขนาดกลางนะครับคันนี้นะบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ กับ Toyota Altis 1.8e นะ
ใช่
กับพวกเรานะครับที่ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับคันนี้บอกเลยว่า
สวยมาก
เป็นรถที่น่าสนใจนะครับใครที่มองหานะครับสวยๆคุ้มๆกันไปเลยนะครับ
ไม่น้อยมากครับ
เดี๋ยวให้น้องๆฝากอะไรถึงท่านผู้ชมกันหน่อยนะครับ
ค่ะรถคันนี้นะคะ Altis นะคะ ราคาอยู่ที่ 539,000 บาทนะคะ ลูกค้าเป็นรถมือสองนะคะ แต่ราคาเนี่ยค่อนข้างที่ถูกมากเลยนะคะ สมมุติลูกค้าไปซื้อป้ายแดงเนี่ย ราคาอยู่ที่ 874,000 บาทเลยนะคะ แต่ร้านเราเนี่ยราคา 539,000 บาทค่ะ ได้ปี 18 ไมล์น้อยด้วยนะคะ สภาพสวยนะคะ สภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยค่ะลูกค้า
แล้วก็เงื่อนไขการออกรถเนี่ยร้านเราก็
เงื่อนไขการออกรถนะคะ ก็ลูกค้ามีอาชีพนะคะ ข้าราชการหรือว่าครูหรือ ลูกค้าทุกอาชีพอะค่ะลูกค้าถ้าสมมติลูกค้ามีอาชีพเป็นของตัวเองมีเอกสารยืนยันนะคะ ลูกค้าสามารถออกรถกับเราได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งหรือกระบะเนี่ยร้านเราก็มีให้ลูกค้าได้เลือกมากมายเลย
นะครับ SUV 7 ที่นั่งเราก็มีนะครับรถตู้เราก็มีรถเก๋งเล็กเราก็มีนะครับ
ใช่ค่ะรถตู้ก็มี กระบะ4 ประตูเราก็มีค่ะลูกค้า
นะฮะใครที่สนใจนะครับก็แวะมาดูมาชมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝากเบอร์ติดต่อกันหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามนะคะ 092-758-9826 ค่ะ
นะครับแล้วก็พี่น้องใหม่ครับ
ครับผมเบอร์ติดต่อนะครับ 065-162-4659 นะครับกี้ครับ
ค่ะ หรือลูกค้าท่านใดไม่สะดวกหรือยังไงนะคะ สามารถมาที่ร้านของเราได้นะคะ เปิดทุกวันนะคะ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะ
ผมติดกับแมคโครเอกชัยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ผ่านไปแวะมาได้นะครับนะก็มาคุยทักทายกันจะซื้อขนมมาฝากพวกเราก็ไม่ว่าอะไรเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แวะมาหาพวกเรานิดนึงเราก็ดีใจแล้วนะคะ
ครับผมนะฮะ
ค่ะ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมและน้องๆทั้งสองขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าจะเป็นรถอะไรนั้นก็เดี๋ยวมาดูมาชมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาครับ